สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ ผมมีอะไรที่ผมอยากจะบอกทุกคน จริงๆ ผมกลัวว่าถ้าผมพูดไปแล้วมันอาจจะทำให้บางคนเสียใจ ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นแบบนานแล้วนะครับ โอเค หยุดก่อน ที่เราเพิ่งดูเมื่อกี้นะครับ นั่นคือการเริ่มต้นของการล้มเหลว หรือการพลาดยิ่งใหญ่ของผมกับตั้งนะครับเราพลาดตรงไหนนะครับตั้ง
คือวันนี้เราจะทำหนังสั้นโปรโมทเสื้อแต่แบบว่ามัน <laughs> fail
มันอะไร มัน fail ใช่คือที่ผมบอกปีนี้ผมอยากจะท้าทายตัวเอง ฉะนั้นเราเลือกลองทำแบบหนังสั้นไหมแบบที่เราแสดงอะไรแบบมีมุกตลกแบบมุกอะไรดีๆ แต่เราเพิ่งตัดต่อคลิปเสร็จแล้วแล้วมันแบบไม่ได้เลย คลิปมันจะเริ่มต้นด้วยมุกตลกๆ เช่นวันนี้ผมมีอะไรจะบอก ก่อนหน้านั้นผมรู้สึกแบบนี้หลายครั้งแล้วนะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี แล้วมุกนั้นเราจะเล่นยาวประมาณ1 นาที แล้วมันเหมือนว่าไม่ได้พูดอะไรแค่พูดอ้อมพูดอ้อมแล้วในสุดท้ายไม่ได้บอกอะไร เรื่องนี้มันผมเก็บไว้ในใจ ผมกลัวว่ามันอาจจะทำให้หลังจากมุกนั้นก็ตั้งเข้ามาและหนังสั้นมันเริ่มจริงๆนะครับ คือเราอยากจะแสดงว่าเสื้อมันดีแค่ไหน
ใช่ครับผมแต่ว่า
แค่แต่คุณคิดว่าเราพลาดตรงไหน
ผมว่าเราแสดงแบบยังไม่ได้อารมณ์มั้งมันยังไม่ได้แบบสีหน้าเรายังแบบ
ใช่ หรือนั่นแหละเราไม่ได้ใช้มุมพอหรือเราคิดไม่แน่ใจแต่ในสุดท้ายมันออกมาไม่ดีพอแล้วตอนนี้เราจะเปิดเรื่องให้ทุกคนดูมันประมาณ2 นาทีนะดูให้จบแล้วคุณจะรู้
มาดูกันว่าเราพวกเราเล่นกันดีไหม
ไม่นั่นจะไม่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยว1 2 3
ข้างหลังนี่แหละ
ฮะอ้าวคุณคือใคร
ว่าไง
ก็กำลังจะเฉลยความลับ
อยากได้อะไรใหม่ๆเหรอ
ใช่
แน่ใจอะ
แน่ใจ
ต้องการใช่ไหม
ใช่
ดีเลยเสื้อไม้แผ่นแน่นมาแล้ว
ตั้งแต่มุมแรกที่ตั้งเข้ามาก็เหมือนเริ่มแย่มันไม่ใช่พอตั้ง <laughs> นะไม่ใช่แต่มันทั้งสองคนแสดงไม่ดีรอดูต่อไปมันแย่กว่านี้อีก
ล้างจานใช้เสื้อ เช็ดโต๊ะ
อ้าว
เช็ดมัน เห็นไหมมันทำอะไรได้บ้าง ใส่เสื้อ ไปต่อ ถูกระจก ไม่ใช่เสื้อถูกกระจก ไม่ใช่ถูกกระจก คือ ผมพยายามที่จะเล่นมุกที่แบบว่า
ถูกกระจกทะลึ่งเลย
ถูกกระจกอ่ะแบบมันทะลึ่งหน่อยคือ ผมพยายามเล่นมุกนะแต่ว่ามัน ในคลิปนั้นคือแบบว่ามันเห็นแต่ข้างหลังเนี่ยเลยแบบว่า
มองไม่เห็นหน้ามุมกล้องไม่ดี
ใช่มุมกล้องไม่ดีแล้วแบบผม
อาจจะทะลึ่งเกินไปมั้ง
กลัวแบบว่าอาจจะโดนดราม่าอีกว่าเอ้ย เล่นอะไรอ่ะนี่มัน นั่นแหละครับผมพยายาม
ใช่ เอาสนุกกัน
ครับ100ค่ะ ขอบคุณครับหัวหน้าเชิญใหม่
ขอบคุณครับ โอเคแล้วมุมต่อไปมันอยู่ในห้องน้ำนะครับและมันอาจจะติดเรท18บวกฉะนั้นเราก็คงจะใส่ไม่ได้แต่ตอนนี้เราเบลอข้างล่าง เอ้ย มันมีทิชชู่ มันมีทิชชู่ No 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 ขอโทษนะ โอ้ มันดังตัว โอเคโอเค คุณอยากรู้ไหมเสื้อนี้ทำอะไรได้บ้าง นี่แหละชูมาเมนิทำอะไรได้บ้าง คือ เราเห็นชัดเจนเลยว่า ผมกับตั้ง ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการทำหนังสั้นนะครับ ฉะนั้น เราคงจะไม่ค่อยทำเยอะแต่ที่ผมบอกผมอยากจะท้าทายตัวเองผมอยากจะพัฒนาทักษะในการถ่ายคลิปเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมถ่ายได้คลิปท่องเที่ยวก็สวยดีไม่ใช่ระดับโลกแต่ก็สวยดีหรือคลิปแกล้งคนก็ดีหรือคลิปแบบ slow motion ก็ดีแต่เรื่องหนังสั้นหรือการเล่าเรื่อง คงจะไม่เก่งมากเพราะฉะนั้น ปีนี้ก็เราจะพยายามฝึกไปเรื่อยๆนะครับโอเคแต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและก็จุดประสงค์ของคลิป หนังสั้นตอนแรกคือว่าเราขายเสื้อผ้า My Mate Nate สีดำกับสีขาวนะครับฉันก็ ต้องโปรโมทนิดนึงด้วย ถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อเสื้อ My Mate Nate คุณสั่งได้ที่แฟนเพจ Facebook My Mate Nate นะครับ มันมีสีดำสีขาว แล้วมันเสื้อมันดีจริงๆ <laughs> ที่คุณเห็นในคลิปนั่นคือเสื้อตัวเดียวที่เราใช้แบบเช็ดบ้านอะไรเยอะแยะแบบ มันดีจริง ฉะนั้นถ้าคุณชอบคลิปที่ผมทำการซื้อเสื้อมันช่วยผมมันสนับสนุนผมที่จะได้เงินเพิ่มที่จะทำคลิปออกมาเป็นความบันเทิงให้ทุกคนดูนะครับ หลังจากที่ผมปิดคลิปนี้แล้ว ผมจะเปิด เบื้องหลังตอนที่เราพลาดหรือหัวเราะหรืออะไรไม่ดีไม่ดีก็ให้ดูเฉยๆ แต่ขอบคุณมากอย่าลืมกดติดตามนะ สวัสดีครับ โอเคโอเค เอาใหม่ผมหัวเราะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม ทิชชู่หมด มันอึดอัดเพราะว่าผมนั่งขี้อยู่
เออ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งเสื้อไหมได้ไหม
ไม่ได้
เอาใหม่อ้าวมันอึดอัดโอเค เอาใหม่เมื่อกี้คุณมองผมมองกล้องเลย
ล้างจาน
อย่ามองกล้อง
อ๋อเหรออ๋อเหรอเออล้างจานไง
ตอนนี้คุณคุยกับผม
อ๋อได้ได้
อ้าวคุณยังไม่ได้พูดคุณต้องพูด อย่ามองกล้อง
โอเค
โอเค อะไร
ใส่เสื้อ
เจ็บไหม ตอนที่
เดี๋ยวได้อยู่
คุณเริ่มไปตบก่อนที่ผมหยิบมาเลย
อ๋อเหรอ
อย่าลืมสั่งเสื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวแล้ว พร้อมไหมปุ้ง